ข่าวออกมานะครับผมว่าปลดล็อกนกกรงหัวจุก แล้วนะ สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม ก็มาวิเคราะห์ข่าวนี้กันหน่อยนะครับผมข่าวที่บอกว่า นกกรงหัวจุกปลดล็อกแล้วผมไปเช็คมาแล้วนะครับผม ข่าวที่บอกว่าปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะ ยังไม่ปลดทีนะครับผมแต่ข่าวนี้ออกมาโอกาสในการปลดล็อกสูงมากนะมาฟังกันก่อนนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องฟังก่อนนะครับผมว่าข่าวที่ออกมานั้น เหมือนจะเป็นข่าวคนที่เขามั่นใจนะครับผมว่าปลดล็อกแน่นอนนะครับผม แล้วก็ ข่าวที่ว่าปลดล็อกนกกรงหัวจุกนี้เขาร่วมด้วยช่วยกันด้วยคนใหญ่คนโต มากมายนะครับผมหลายฝ่ายช่วยกันนะครับผม เลยออกมาในรูปแบบที่ว่านกกรงหัวจุกกำลังจะปลดล็อกนะครับผมเสรีภาพนะครับผมทีนี้เพื่อนๆชาวนกกรงหัวจุกที่หิ้วนกกรงหัวจุกก็จะได้ไม่ต้องระแวงนะครับผม ผมเช็คแล้วนะมีความเป็นไปได้สูงนะครับผมตอนนี้นะที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมเป็นข่าวใหม่ที่ปล่อยมานะครับผมว่า เขาจะ ปลดให้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกให้เป็นของขวัญพี่น้องชาวไทยนะครับผมได้ดีใจกันนะทั่วหน้านะครับผม ก็เป็นนี่เป็นหมายอันดีนะครับผมการที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผม เนื่องจาก ข่าวนะที่เขาสู้ได้นะครับผมว่านกกรงหัวจุกนะครับผมจะสูญพันธุ์นั่นเองนะครับผม แต่มันมีข้อโต้แย้งนะครับผมว่าตอนนี้ชาวบ้านสามารถผสมนกกรงหัวจุกเองได้นะครับผมแล้วก็เยอะแยะนะครับผมแล้วก็ตัวเมียเขาปล่อยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นข่าวดีนั่นเองนะครับผมเป็นข่าวดีข่าวใหญ่แต่ถ้าให้ตัดสินก่อนปีใหม่อาจจะไม่ทันอาจจะเป็นของขวัญหลังจากปีใหม่นะครับผมมันเพื่อนๆฟังไว้ได้เลยนะครับผม อาจจะเป็นของขวัญให้พี่น้องชาวไทยหลังจาก ที่ผ่านปีใหม่ไปแล้วแล้วเขามาตัดสินนะครับผมสสช่วยหลายท่านนะครับผมเขาแถลงในสภาเลยนะครับผมว่า จะช่วยปลดล็อกนกกรงหัวจุกอย่างจริงจังหลายท่าน เป็นปรากฏการณ์ครั้งเล็กๆในประเทศไทยเลยนะครับผมที่ว่า มีสสนะสสระดับประเทศนะครับผมช่วยเหลือใน เรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะครับผม ถึงว่ายังไม่ปลดล็อกนกกรงทีแต่เขาบอกมาแล้วว่า โอกาสปลดล็อกสูงมากๆนะครับผมแล้วก็อาจจะปลดล็อกในอีกไม่ช้านะครับผมข่าวหลุดมาในทำนองนี้เป็นข่าวดีนะครับผม นกกรงหัวจุกจะปลดล็อกก็ ขอตบมือให้ทุกฝ่ายเลยนะครับผมทุกๆฝ่ายจริงๆจากหัวใจเลยนะครับผมเพื่อนๆบางคนหิ้วนกกรงหัวจุกไปร้านน้ำชาไม่ต้องมากลัวเสียวกันนะว่าตำรวจจะจับเราเมื่อไหร่นะครับผม อันนี้เราก็ไม่ต้องระเวงนะข่าวออกมาในทางปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็ต้องดีใจนะครับผม อาจจะมีหลายฝ่ายที่ไม่ดีใจแต่ ผมเชื่อว่าคนที่หิ้วนก สบายใจแน่นอนนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกนะคนเลี้ยงกันเป็นแสนนะหลายแสนนะครับผมตั้งแต่ส่งรายชื่อมาก็140,000แล้วนะครับผม ที่ยังไม่ลงรายชื่ออีกไม่รู้กี่แสนแสนนะครับผม อันนี้ก็ขอบอกไว้ให้เพื่อนๆนั้นได้ ดีใจกันนะครับผม การที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุก ไม่ง่ายนะครับผมเขาต่อสู้กันมานานแล้วนะครับผม การที่ว่าจะปลดล็อกเห็นไหมเป็นนโยบายของสสที่เขายื่นเรื่องในสภาสสเขาก็มีหน้าที่พัฒนาประเทศถูกต้องไหมครับผมเขาก็เอาเรื่องที่ชาวบ้านเดือดร้อนใจกันนะครับผม ชาวป่ายางชาวสวนปาล์มนะครับผมเขาหิ้วนกกรงหัวจุกไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไม่ใช่ว่าต้องมานั่งระเวงกลัวอยู่นะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมแล้วก็ นกกรงหัวจุกนะถ้าว่าปลดล็อกเมื่อใดนะครับผม มีหลายคนในกลุ่มผมนะครับผมเขาก็จะ ปล่อย อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับผม เป็น10-20 คน นะครับผม ไม่พัดแต่20-30 คนเขาบอกว่าถ้าปลดล็อกเขาก็จะปล่อยโชว์นะครับผมคิดดูว่า30 คนก็30 ตัวแล้วนะครับผมถ้าคน2ตัวก็60แล้วนะครับผม แล้วก็มันถือว่าเป็นข่าวดีแน่นอนนะครับผมคนปล่อยเยอะแยะเขาบอกเขาพูดกับผมเลยนะครับเขาจะเก็บแต่นกเข่งนกเก่งนะครับผมพวกนก อ่อนๆนกเก่งๆไม่ได้ก็จะได้กลับไป ตามสวนไฟฟ้านั่นเองนะครับผมก็กลับไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับผมก็ยืนยันมาหลายคน FC ก็บอกมาแล้วนะครับผมว่า ไม่สูญพันธุ์แน่นอนนะครับผม ไม่ปลดล็อกนกกรงทีนะครับผมแต่ก็ดีใจไปได้เลยนะครับผมเกิน 80% แล้วนะครับผม ว่าจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกให้ถูกกฎหมายนะครับผม เขาให้เป็นของขวัญเราก็ต้องดีใจนะครับผมเนื่องจากนกกรงหัวจุกติดพรบมานานเลยนะครับผมโดนจับทีโทษอย่างกับถืออาวุธสงครามนะครับผมนั่นเองนะ ดังนั้นก็ถ้าถูกกฎหมายเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาระเวงจุดนี้กันนะครับผม ไม่ต้องมากลัวไม่ต้องมาเสียวไม่ต้องมายังไงอ่ะพานกตีไม่ต้องตีหยบตำรวจหยบนั่นหยบนี่นะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับข่าวด่วนข่าวนี้ด้วยนะครับผม ข่าวด่วนที่เขาบอกมาว่าจะ ปลดล็อกนะ เพื่อนๆก็มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะครับผม แสดงความคิดเห็นกันได้แบบสุภาพนะครับผม แตกต่างได้แต่ไม่แตกแยกนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะ สำหรับใครที่มีนกกรงหัวจุกหลายๆตัวก็ดีใจด้วยนะครับผมถ้าปลดล็อกแล้วก็ไม่ต้อง กลัวๆนะครับผมบางคนบอกผมว่าพี่ผมเงินประกันจะไม่มีแล้วนะครับผมข้างบ้านแจ้งจับนะ อันนี้ก็ ต้องว่ากันอีกทีนะครับผมนกกรงหัวจักนกกรงหัวจุกเป็นสิ่งที่สวยงามนะเป็นสัตว์ที่สวยงามนะ เป็นสัตว์ที่ว่าหวงถิ่นเอามาเลี้ยงแล้ว นกมันร้องนกมันลิกแล้วคนเราสบายใจนะเรานั่งดูกับมันได้ทั้งวันนะครับผมเรานั่งดูนกกรงหัวจุกร้องนกกรงหัวจุกริกนะครับผมนั่งกินกล้วย ยิ่งไงดียิ้วไปบ้านเพื่อนแล้วร้องใส่ของเพื่อนนะครับผมมันสบายใจนะ มันดีใจนะครับผมมันสบายใจมันดีอกดีใจ ทุกๆคนผมก็คาดว่าไม่แตกต่างกับผมเหมือนกันนะครับผม ในการที่เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะไม่ใช่เรามาเลี้ยงของผิดกฎหมายถูกจับมาอะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้นะ ข่าวด่วนออกมาว่ากำลังจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกอันนี้ก็ดีเลยนะครับผมเป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไทยนะครับ โดยเฉพาะ ภาคใต้กับภาคกลางนะนกกรงหัวจุกมากสุดๆนะครับผมตอนนี้นะผมบอกเลยว่า ภาคกลางนกแน่นตอนนี้ภาคใต้นกแน่นนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ทางภาคเหนือและอีสานก็ ลามไปเยอะแยะเลยนะครับผมทุกพื้นที่จะเป็นพื้นที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกกันทั้งหมดเลยนะครับผม เอาง่ายๆนะครับผมเป็นนกที่สวยงามสัตว์เศรษฐกิจปลดล็อกแล้วนะเม็ดเงินจะใหญ่โตนะครับผมสำหรับสัตว์เศรษฐกิจตัวนี้นะครับผม นกกรง จริงๆนะนกกรงเฟนซีก็ควรปลดล็อกได้แล้วนะ อันนี้ก็พูดหลายครั้งแล้วถ้าว่ามีฝ่ายไหนที่ เกี่ยวข้องได้ยินก็นกแฟนซีปลดได้นะครับผมมันไม่สามารถ เกิดขึ้นตามธรรมชาติได้นะ มันมาจากลูกเพาะทั้งนั้นเลยครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ